อ้าวสวัสดีครับนะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ EP 20 นะครับ เราจะมาดูครอบครัวที่ มีคาถากินพริกไม่เผ็ดนะครับ กินเป็นกระสอบก็ไม่เผ็ดนะครับ วันนี้เขาจะสอนวิชาให้หลานนะฮะที่มาจากกรุงเทพนะกันนะครับนะฮะ อ้าว ตัวนี้สวัสดีครับนะครับ อันนี้ก็คือนี่นะครับคนที่กล่าวไว้นะครับเอา
จ้ะ พริกแดงๆนี่คิดว่า
เด็ด
พริกทุกอย่างพริกทุกเม็ดพริกทุก
เผ็ด
ทุกอย่างมันต้องมีรสเผ็ดอยู่แล้วคำว่าเผ็ด
เอา อันนี้เขาก็ได้แชมป์นะครับ
ค่ะ
แชมป์3 สถาบันกินพริกไม่เผ็ด
อันนี้ ครอบครัวนี้กินพริกไม่เผ็ด กินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่เผ็ดเพราะว่า
มีวิชา
พริกนี่
มีวิชาใช่ไหมครับ
มีไม่มีก็ไม่พูดแต่ว่าคนอื่นมากินก็ต้องเผ็ด
โอเคครับ
แต่ว่าครอบครัวนี้เคยกินพริกไม่เผ็ด
โอเคครับสวัสดีครับนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็มาแล้วครู ชื่ออะไรครับคุณแม่ชื่ออะไรครับแม่ชื่ออะไร
แม่จูมบานสมชาติ
บ้านอะไรครับบ้านอะไร
บ้านโคกเจริญ
ตำบล
ตำบลนาป่าแซง
อำเภอ
อำเภอปทุมราชวงศาหมู่ 9
จังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไร
จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
วันนี้เราก็มาถ่ายทอดให้ดูว่าได้แชมป์กินพริกไม่เผ็ดนะอ่ะ
อาจารย์คะอาจารย์
คุณแม่ลองกินให้ดูก่อนครับว่าไม่เผ็ดนะครับลองดูทดสอบนะครับ
ค่ะ
อ้าวกินให้เห็นนะอันนี้พริกนะครับนะเดี๋ยวให้ดู
พริกนี่ไง
ลูกเลยครับนะครับ
ไม่มีการหูผาบหูผาบเลยไม่มีเลย
โอ้ย
กิน
ถ้าเป็นเราอย่างนี้เราเป็นยังไงบ้างครับโหดร้ายทารุณมากเลยครับถ้าเป็นเราเนี่ยน้ำตาแตกครับเอ้าวันนี้
ไม่มีหรอก กินหน่อย
จะมีลูก
กินอร่อยมีแต่ว่าคิ้วๆนิดหน่อย
โอ้โห
เหมือนกับว่ามีตัง
อันนี้อยากทราบว่ามีวิชาอะไรไหมครับหรือว่ายังไงครับมีไหม
มันก็มีติดตัวนิดหน่อย
โอเคครับ
แล้ว
งั้นเดี๋ยวผมจะให้สอนลูกศิษย์วันนี้จะมีลูกศิษย์มาจากกรุงเทพ
กินต่อ
เอาลูกศิษย์
เอากินต่อ
ลองดูมีวิชาอะไรครับเอา มีหรือยังครับวิชามียัง
มีอยู่นี่ค่ะ
นิดหน่อย
โอเค
ย่าให้นิดหน่อย
ลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับลุกไปนั่งนะครับไปเอาวิชา
ลูก ลูก อันนั่ง จ้ะ
โอเคลองกินดูที่
กิน
ลองกินดิ
กินข้างๆด้วยลูกกินข้างๆ
ลองดู ช้าๆก่อนช้าๆก่อน
กินข้างๆอย่าให้มิดมันหาย
ลองดูครับ
อันนี้มันจะ
เอาเคี้ยวแรงๆเคี้ยวแรงๆครับเคี้ยวแรงๆ
สูญพันธุ์ที่มันอะไร มัน
โอ้โหเป็นไงบ้างลูกศิษย์เป็นไงบ้างโอ้โหลูกศิษย์ใหม่ครับ
โอ๊ะ
อร่อยอยู่ค่ะ
อร่อย
อร่อยไหม โอ้โหเอาเคี้ยวอีกเคี้ยวอีก
เนี่ยไป
เป็นยังไงบ้าง
ออกเปรี้ยวๆหวานๆหิว
โอ้โหวิชาดี วิชาดีเนาะ
รสดี
โอ้โหวิชานี้
ค่ะให้คนอื่นครอบครัวมากินเขาก็บ่นว่าเผ็ดมากเลยแต่ว่าครอบครัวนี้ฉันอะไร
มีวิชาเลยใช่ไหมครับ
ทำมีให้แล้วลองสำรองไว้แล้วสมมติว่าย่าไม่อยู่หรืออะไรเนี่ยตำใส่มากเท่าไหร่ครอบครัวนี้
ไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ด แต่ว่า
แสดงว่ามีวิชาดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับจบ EP นี้ครับที่20แล้วกันนะครับเดี๋ยว
ให้
EP ต่อไปนะครับเราจะมา ใหม่กันแล้วกันนะครับ